ลงไปแกล้งพี่สุนหน่อยครับโอ้ยมาเยี่ยมกิจการเจ้าคิดหน่อยดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ดูเถ้าแก่ใหญ่นั่งทำอะไรเนี่ย
ไปตามไปเลยเกี่ยวเลย
ฮะ
ไปจะตามไปด้วย
พาไปเลยบ่
เ
สวัสดีครับ
กี่ยวคน
อืม แล้วรถอยู่ไหนอะอยู่ในบ้านนู่นเหรอ
นู่นหลังไปดูสิไหนใช้สเต็ปไหนมันจวดอ่ะ
นี่เหรอสวัสดีครับพี่ ฮะ
ใส่สเต็ปไหนมันจวดบ่อยๆคิดดิ ถอดรื้อๆถอดหน่อย
โอ้ยผม ผมก็บอกไม่ถูกผมก็ทำเองผมเนาะทำผม
ของดีถอดทิ้ง
ผมทำผิดทำถูกมาตั้งแปดปีนะพี่
อ่า
ผมเล่นรถเกี่ยวคูโบต้ามาสิบสามปี
อืม
บอกผมจะทำได้ก็ทำผิดทำถูกมา
ปีนี้กาว่าจะไม่ซ่อมจะไม่อะไรจะประหยัดจะเซฟ
แต่แต่ ไอ้คันหนึ่งอ่ะปีที่แล้วอ่ะผม ผมลองเลย
อืม
ผมลองผ่าปั๊มดูแล้วก็ฝานหน้าปั๊มดูมันจะแรงไหม โอ้
โอ้ยไอ้นี่ไม่ร้อยห้ามต้องไปพามต้องอะไรมันมันแรงอยู่แล้วร้อยห้า
ผ่านเลย ผ่าเลยผมอ่ะข้าวล้มนี่แบบกินแซงรถเกี่ยวใหญ่อ่ะ
อ่า
ผมกินแซงเลยอ่ะ
มีข้าวเกี่ยวยังพี่
ฮะ
ข้าวเกี่ยวยัง
เกี่ยวแล้ววันนี้ก็ให้เด็กมันลงไปเกี่ยวก่อน มันเกี่ยวข้าวเหนียว
<laughs>
<laughs> เรายังไม่ถึงบ้านเลย
เออ
ไอ้คนขับรถคนหนึ่งก็ ขึ้นรถบ่ายโมงไม่รู้ตอนแรกจะให้มา
อะไรไม่มาด้วยกันล่ะ
จะให้มาพร้อมกันมันมันอยู่คนละฝั่งมันก็เลยไม่ยอมมาขึ้นมันก็เลยนั่งรถตู้
อ๋อ นั่งรถตู้ดีกว่า
ครับ โอ้ยคิด
ไปจะไปอุบลอยู่ไม่มีที่ไป
นะทำไมมึง
ไม่มีที่ลง
<laughs> กี่โลแล้วเนี่ย
ร้อยกว่าครับ
ร้อยโอ้โห นี่มันจะเป็นไอ้ฮิงสองแล้วเนี่ย อืม อ้าวแล้วไอ้ทีมงานนั่นน่ะ
นะครับ
ไอ้ทีมงานที่โทรปีที่แล้วอ่ะ
คิดแล้วผมไม่ได้ไปเลย
ไม่ของเขาอ่ะของเขาเขาเกี่ยวลงเยอะนะ
เอาลง ครับ
กับไอเอกอ่ะจ่าเอกอ่ะมันก็เมื่อวานก็ลงเกี่ยวก็โทรมาหาพี่วุฒิอยู่วันเนี้ย อืม
ผม ลงสุรินทร์ปีที่แล้ว
แล้วเออเห็นอยู่ไปลงอุโลก
ปีนี้ก็จะลงที่เดิม
เออ
มันใกล้หน่อย
ไปหาตาน้อยใช่ไหม
อ่าสน้อย
เออ แต่อุบลน่ะเขาเกี่ยวกันแล้วเขาเกี่ยวกัน
แล้วเขาลง
บางคนได้สี่สิบห้าสิบไร่แล้ว ปีที่แล้วอ่ะถ้าประมาณเนี้ยพี่ประมาณเนี้ยผมได้ไปแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้ว
ได้
อะไรครับ
แต่ปีนี้ผมช้าไง <laughs> ผมช้า ไอ้คันหนึ่งยังจอดอยู่กับน้องวันที่โรงซ่อมอยู่เลย
นะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนแท็กออก ก็จอดไว้ที่บ้าน โอ้ยถ้าพี่ถ้ามาเร็วถ้าพี่โทรหาผมเร็วกว่านี้ ผมให้เอาไปทิ้งไว้แล้วคันหนึ่ง
มันก็ไกลอยู่นะ
อืมแต่ว่า คือผมผมไอ้น้องที่ที่ เมื่อก่อนอ่ะ ผมไปวิ่งงานรถดำกับพ่อเขาใช่ไหม
อืม
เออทีนี้มันมันก็ ขายรถดำซื้อรถเกี่ยว ปีที่แล้ว ปีที่ปีที่แล้วเนี่ย ผมดึงมันมาช่วยแล้วมันมามันมาอยู่แค่อาทิตย์เดียวมันได้ร้อยไร่อ่ะ
อ่า
เออมันก็เลยบอกเลยว่าเดี๋ยวผมปีหน้าผมไปอยู่กับพี่เลยเออพอมันซ่อมเสร็จผมก็เลยให้เอามันมามันมาปุ๊บมันได้ลงเกี่ยวผมก็ให้มันไล่เก็บข้าวเหนียวก่อนตอนนี้
อ่า
แต่ว่าคนมันในพื้นที่เนาะหมายถึงว่าคนในอำเภอไงมันก็วิ่งออกไปมีงานมันก็วิ่งออกไปแต่ถ้าเป็นเกี่ยวจริงๆจังมันก็นอนอยู่บ้าน กับผม นั่นแหละแต่ถ้าพี่โทรหาก่อนโอ้ทิ้ง
นี่จะ พรุ่งนี้จะไปศรีสะเกษจะไปดูไอ้ไอ้ศรีสะเกษหน่อย
ศรีเกตไปลงพายุไหมล่ะ ลงที่อำเภอพายุไหม
ไอ เอฟ ซี ที่มันโทรมามันอยู่แถวๆนั่นแหละ
ไม่อันนี้ นี่ไปลงกับกับญาติเลยกับญาติ ญาติคู่เขยผมนี่แหละก็
นะ
ก็สนิทไปลงที่บ้านเขาบ้านเขาไม่มีรถเกี่ยว พี่จะไปลงไหม
ไปใหญ่ๆ
โอ้ยแต่ถ้าลงพี่ไม่ได้กลับมานี่ง่ายอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มากินนี่เราเห็นข้าวไหมล่ะมีข้าวที่ไหนเกี่ยวล่ะ
ก็นั่นแหละพูดถึงอ่ะไปลงอ่ะคือพี่ลากยาวจนนู่นเลยนะ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปดู
เดี๋ยวพี่จะที่อ่า พี่ต้องไปที่อำเภอพายุอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เดี๋ยวผมจะโทรหาเขา
นั่นแหละนั่นแหละผมจะไปดูไอ้ไอ้เจ้าหนึ่งก่อนแล้วก็ทำนี่เจอเลยเพราะมันอยู่น่าจะอยู่แถวๆนั้น
เออ เพราะว่าถ้าถ้าไปพายุเนี่ยพี่ไม่ได้ไปเคลื่อนไปไหนเลย
เออ
แบบคือถ้าสองคันนี่สบายเลย
เขาเกี่ยวไล่เท่าไหร่เท่านั้น
เจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ
นั่นแหละเขาว่าเริ่มหกเจ็ดคุ้มคันอ่ะ
ครับ อ่าใช่ปีนั้นอ่ะผมไปหางานไว้อ่ะ
อืม
ผมได้เจ็ดร้อยกว่าไร่อ่ะ
เออ
แต่ผมเกี่ยวอุบลไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเลยไม่ได้ไปให้เขา
ผมก็เลยโทรใช่ผมก็เลยโทรให้รถพักพวกกันอ่ะให้เอาไปลงให้รถจากจากบุญทลิกอ่ะจากแถวแถวที่ไอ้นุ่นกับไอ้นกอ่ะไปเกี่ยวอ่ะให้เขาย้าย
อ่า อ่า
เขาเขาเกี่ยวเสร็จก่อนไงโซนนู้นอ่ะให้เขาเอาไปลงพี่เชื่อไหมว่าเขาไปลงอ่ะ แค่เขามาอยู่ศรีสะเกษอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์อ่ะ
อืม
เขาได้ไล่แซงผมอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้ย้ายรถไงแล้วที่นาโซนนู้นมัน
เขากินไปรึมรึมรึมไปเลย
ใช่ใช่มันมันเป็นนาแปลงใหญ่ใช่ไหมมันก็
อืม
ไหลไปเรื่อยอ่ะ
แล้วนายหน้าเขาเอายังไงแถวนั้น
ในหน้าก็ มันแล้วแต่เราตกลงกันนะพี่ผมแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมผมต้องโทรหาไอ้เหลาชื่อเหลาเหมือนกันเลยตัวเล็กๆเตี้ยๆเหมือนเหลาเรานี่แหละ
เนี่ย เออ
เออแต่มันเป็นญาติไงเครือญาติให้มันดูแลไปเลย ให้มันจัดการก็คือพี่ไปก็คือเอารถลงกินมีที่กินให้อยู่นอนสบายอยู่ในสวนน่ะที่บ้านของสวนที่บ้านนี่แหละสวน
เออ
ที่พวกผมไปซื้อที่ไอ ซื้อที่ไว้ปลูกทุเรียนอ่ะ
อ่า
เออแต่ว่าติดถนนเลย ก็ไปลง อ่าบ้าน หนองสลาม มันแต่ว่ามันต้องเข้าตรงบ้านเปือย มันจะได้งานหมดเลยถ้าโซนนั้นไปนั่นน่ะ
แต่นาเป็นทุ่งอย่างนี้เลยนะ
ใช่เราวิ่งไปถึงแยกหัวช้างใช่ไหมพี่
อ่า
เลี้ยวซ้ายที่จะไปศรีสะเกษไปน้ำเกี้ยงอ่ะ
อืม
แต่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงตัวพายุ มันเลยไพบึงไป มันเลยไพบึงมันจะอยู่
แล้วก็ว่าจะเสร็จจากโคตะน้อยเนี่ยโคตะน้อยประมาณสิบกว่าวันสิบห้าวันนี่แหละ
อ่า มันกำหนดวันใส่กันเลย
เออแล้วก็เสร็จจากนี้ก็จะขึ้นไปทางนู้นต่อ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมโทรเช็คให้
นั่นแหละ
ผมโทรให้แล้วก็เดี๋ยวผมโทรคุยกับไอ้เหลาคุยกับญาติรู้เรื่อง
อืม
ผมจะเอาเบอร์ให้พี่
นั่นแหละ
แล้วก็เอาเบอร์แลกกันไปเลยก็โทรคุยกัน
พรุ่งนี้กะว่าจะไปนู่นแหละจะไปดูไอ้ที่ศรีสะเกษ
แต่ถ้าพี่ไปลงอ่ะคือพี่ไม่ได้ย้ายเนี่ยถ้าไปลงศรีสะเกษอ่ะ
บ้านเรามันไม่มีที่เกี่ยวแล้วดูมันไม่ออกนู่นหรอก
น้องกีน้ำท่วม
ฮะ
น้องกีน้ำท่วมนี่ผมเพิ่งลงคลิปไปคนดูพันหกเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ท่วมยาวเลย
แล้วน้ำมาจากไหน
ไม่รู้ท่วมแบบจนปิดถนนฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่า
งงเลยผมอ่ะ
แต่เห็นเขาว่ามันท่วมสองสามวันแล้ว
เออน้องกีแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยฝั่งฝั่งขาเข้ากรุงเทพอ่ะที่ออกจากน้องกีไปอ่ะ
อ่า อ่า
เขาปิด ออกจากน้องกีประมาณสักสามสี่กิโลอ่ะเออเขาปิดเลยนะปิดยาว ระยะท่วมท่วมทุ่งทั้งหมดเลยฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ย
ไอ้มันมาตามไอ้คลองนู่นมา
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำที่ลงมาจากเขื่อนไอเนี่ย
นั่นแหละ
เขื่อนอะไรเขาเรียกว่าอะไรเขื่อนลำนาลายเหรอเขื่อนอะไร
ลำตะเคีย
เอออะไรน่ะ
ลำตะเคีย
ลำบะคีน่ะ
อืม
มันน่าจะน่าจะออกมาจากนู่น ท่วมมาหมดเลยเขาพากันจอดรถล้างเต็มเลย
เออ
<laughs> ผู้นี่อะไรเนี่ย
แถวบ้านไม่มีหรอกทุ่งฝั่งนี้ไม่มีไม่ได้เกี่ยวสักสักไร่หรอก เนี่ยไอ้ทางเนี่ยเนี่ยทิศเนี่ยทางนี้
เหรอ ครับ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขี่รถไปร่อนดูเลยแต่ว่าดูทรงแล้วมันคลอดยาก
ผมมาฝั่งนี้จบผมเห็นข้าวแล้ว
อ่า นั่นแหละไม่ไหวแล้ว
อืม
ครับด้วย
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูรถพี่สุนครับอยู่หลังบ้านหมดเลยอ๋อแสดงว่าในบ้านนู้นไม่มีรถจอดแล้ว
จอด รถดำมาโน่นก็เต็มโกดังอันนี้ก็อยู่นี่เกลื่อนอยู่นี่แหละไปดู
อ๋อเออเดี๋ยวเดินไปดู อืม นี่ก็ขนมาเต็มเลยเนี่ยโอ้เลยไม่รู้
ดู
คิดเดินไปดูรถหลังบ้านไป ไปดูรถหลังบ้านกัน
ดูรถหลังบ้านก่อน
เออ เดี๋ยวไป โปรโมทรีวิวด้วยเราจะออกนอกพื้นที่เนาะ
อ่า
<laughs> อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป ดูรถพี่สุน
ดูสิไอ้สเต็ปจวด
ดูรถเท่าแก่สุนหลังบ้านหน่อยเมื่อวานเอาเบอร์เสียตินโทรไป <laughs> ว่าเสียตินโทร
เจ้าโทรหาเสียวุฒิอยู่ว่าจะไปดูรถเกี่ยวอยู่ซีเกตแหละเดี๋ยวจะไปดูด้วยนั่นแหละ
นู่นไปโคราชแล้ว
เออ
เสียวุฒิอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถพี่สุนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye โอ้แม่คงแม่โคจอดไว้นี้หมดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง นะครับเดี๋ยว พี่สุนแกจะอยากออกนอกพื้นที่แล้วคิดบอก อยากทำงานแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วอยู่เฉยๆไม่ได้